คุยสบายสบาย
เอาละค่ะ คราวที่แล้วนะคะ เราได้นำเสนอเกี่ยวกับการลดเลือนริ้วรอยนะคะทำให้หน้าใสเนียนดึงเดะโบ๊ะขึ้นมานะคะ จากแขกรับเชิญของเราอายุกว่า หกสิบ แล้วนะคะอุ๊ย
ตีตาย
ภายใน เจ็ด วันนะคะ กลับมาเด้งดึงได้ด้วยอ่
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
า
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าสร้างความอึ้งให้กับทั้งคุณผู้ชมแล้วก็พวกเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอเชิญมาอีกทีค่ะขอต้อนรับดรเสรีวงษ์มณฑาค่ะ
สวัสดี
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 ค่
จ้ะ
ค่ะ
ย้ำเรื่องอายุจังเลยไม่ชอบเลย
ะ
แต่
อย่าย้ำ
แหม
ดูอ่อนกว่าวัยเยอะไงคะ
อย่าย้ำอย่าย้ำเรื่องอายุไม่เอาไม่เอา
ใช่ แหมที่ย้ำเนี่ยไม่ได้แบบอยากจะให้รู้อายุเท่าไหร่แต่อยากจะให้เห็นว่าแตกต่างจากผิวหน้าจริงๆ เราสองคนนี้อายุประติดนึงนะคะ แต่ยังอายเลยอ่ะ
อ่ะพี่ยึดหลักประเภทไม่ยอมแพ้กับธรรมชาติ
อ๋อ
อื
ใช่ไหมล่ะเพราะ
ม
นะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นแสงแดดการทำงานการทำนู่นทำนี่เนี่ยมันก็มีปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฝ้าเอ่ยรอยด่างดำ
ค่ะ
อ่ารูขุมขนกว้างผิวหยาบกร้านมันมาหมดแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
พอมาหมดเราก็ต้องพยายามทำนู่นทำนี่
อาจารย์เคยมีปัญหาเหล่านี้ไหมคะ
มีมี
ทุกอย่าง
ไม่เคยเห็นเลยเรียกว่าไม่เคยเห็น
ครบเลย
ใช
เลยเห็นกี่ครั้ง่ก็ดูดีเสมออะค่ะ
ก็เพราะว่าพี่เป็นคนที่เมื่อตอนมีแล้วพี่พยายาม
ค่ะ
ไอ้ความพยายามพี่ตรงนี้เนี่ยพี่ก็สรรหาใช่ไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ
คนเขาบอกคาเวียร์ดีเนี่ยกระปุกละแปดพันนะจ๊ะ
อ่า
ค่ะ
ทาคาเวียร์
แล้วเป็นยังไงคะ
เป็นไงฮะ
ก็แพงสิคะ
<laughs> แล้วแล้วดีสมราคาแปดพันไหมคะ
ก็คือมันมันไม่สมราคาเพราะเราเสียตั้ง
ช่วยได้ไหม
แปดพัน แต่การเห็นผลมันช้า
ค่ะ อ๋
อืม
ส่วนบางอย่างพอไปซื้อมาใช้ก็แพ้คือ
อ
ค่ะ
สองอย่างเนี่ยสลับกันไปมาไม่แพ้ก็แพงไม่แพ้ก็แพงอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ๋อ
ใช่ไหมมันก็ลำบากใจแต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะมันจะแพ้มัน
ืม
ค่ะ
ค่ะ
จะแพงไงเราก็หาไปเรื่อย
ค่ะ
ก็ต้องต่อสู้
ๆอ่าจนกระทั่งมาเจอดรพิเชษฐ์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของอ่าอะไรล่ะสมุนไพรธรรมชาติต่างๆเนี่ยเขาก็แนะนำครีมนี้ให้พอมาใช้เนี่ย
ค่ะ อื ม
ถูกใจมาก
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งไม่แพงไม่ได้งกนะคะ
อ่า
ค่ะ
แต่เราต้องใช้ต่อเนื่องไงจนกว่าเราจะตายเนี่ยต้องใช้
<laughs> ใช่ใช่
โอ้โห
นานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาอะไรไม่แพงไว้ก่อนนะฮะ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองนั้นก็คือว่า
รวดเร็วป่ะ
เอ่อมันเห็นผลน่ะ
ใช
ค่ะ
วัน่แรกเราทาเรามือลูบปั๊บเนี่ยอุ้ยตายแล้วผิวฉันเนียนอะไรปานนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆรู้สึกเลย
เหรอ ใช่เพราะคราวที่แล้วมาปุ๊บเนี่ยหลายคนกระแสตอบรับเยอะ
ค่ะ
อันนี้ไงที่พี่ต้องมาอีกรอบนี้เพราะอะไรรู้ไหมมีคนนะหลานชายบ้างเพื่อนบ้างโทรมาจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
มากอ่ะ อ่า <laughs> ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วก็พอไปใช้กันไปใช้กันแล้วขอบคุณนะคะโทรมาขอบคุณบอกใช่เลยคือเห็นชัดเจน
อ๋อ
ค่ะ
เรื่องความเนียนแล้วก็เรื่องของรูขุมขนเรื่องอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆมันหลายอย่าง คือเรียกว่าวันแรกเนี่ยพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยมันมันรูปหน้ามันจะรู้เลยแล้วมันไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นเ
ค่ะ รู้สึกเลย
ค่ะ
พราะฉะนั้นอันนี้เราก็ชอบหนึ่งไม่แพงอันที่สองเห็นผลด้วยความรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามเนี่ยถ้าเราไล่จากเจ็ดวันที่เราทำเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมันมันเหมือนมันครอบคลุมหลายๆอย่างอะนะผิวเนียนนุ่มบ้างนะฮะเรื่องรูขุมขนกระชับบ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ
เรื่องความเนียนบ้างเรื่องความขาวบ้างเรื่องความสดใสบ้าง
อืม
เรื่องการลดริ้วรอยบ้างนะฮะและ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญอ่อนกว่าวัย
อ่านั่นแหละค่ะ
อันนี้แหละ
ค่ะ
มันมันคือมันมีหลายอย่างในเดียวกันเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความได้ผลเร็วราคาไม่แพงแล้วก็เอ่อมันทำได้หลายอย่างตรงนี้
ค่ะ คุ้มเนาะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้
ค่ะ
พี่ใช้มาโดยตลอดนะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือ
สามปี
คุณสมบัติพิเศษของเขา
อืม
ก็คือมันเป็น
แล้วคะ
Oil Hydro Balance คือหมายความว่าระหว่างน้ำมันกับน้ำเนี่ยมันมีความสมดุลกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยเขาก็ทำสำหรับคนหน้ามันด้วยแล้วก็คนหน้าแห้งด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมี คอลลาเจน Control ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เกิดความยืดหยุ่นของผิวผิวเราก็จะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีตัวที่มันจะควบคุมเรื่องของเลือดลม
อื
อืม
ม นิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ช่างแต่งหน้าเวลาเขาแต่งหน้าพี่นะเขาจะบอกว่าอุ้ยตายทำไมประเภท
ค่ะ
มีเลือดฝาด
มีเลือดฝาด
ว้า ยจริงหรือเปล่าคะ
มองดูอย่างกับอายุสิบหกเลยนะ
อาจารย์ค่ะแล้วแบบนี้สามารถใช้ได้ทุกวัยไหมคะ
โอ้ดีดีดี
แหมมันน่าจะได้ทั้งหมดนะคนเราเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเราก็ใช้เพื่อแก้
ค่ะ
แต่บางครั้งเราก็ใช้เพื่อกัน
ค่ะ โอ้จริงจริงจริง
ใช่ไหม
อืม
จริงบางคนปล่อย
คืออย่างวัยพี่มันถึงแก้แล้วแต่หนูๆเนี่ยกันนะฮะ
ค่ะ ก็คือยี่สิบห้าขึ้นไปก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ
คือคนเราเนี่ยจะไปทำไมต้องรอให้เกิดปัญหา
ค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนเวลาผู้ชายเวลาที่ไปนอกใจเราเวลาเราพูดอะไรเขาบอกว่ายังไม่เกิดขึ้นเลยทำไม
อ๋
อ่า
ต้องคิด
อ
รอให้มันเกิดแล้วค่อยมาว่ากันบอกแล้วเรื่อง
ใช่
ค่ะ
อะไรอ่ะ
เออต้องเตรียมแต่
ค่ะ
เออ
เนิ่นๆใช่ไหมคะ
ใช่ไหมมันก็ต้องแหมเชิงรุกเชิงรุก
อ
อ่า
ใช่ไหมเพราะเหมือนกันหน้าเราเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยให้มันมีปัญหาไปแล้วเราแก้
่า
ค่ะ
เนี่ยมันก็เป็นเชิงรับแก้ยากแต่ถ้าเรากันไว้แต่ต้นเนี่ยเป็นการทำงานเชิงรุกมันจะดีกว่า
ค่ะ อ่
ค่ะ
ใช่ไหม
า
อ่าจะเชื่อว่าอาจารย์คงจะพอใจกับผลการเปลี่ยนแปลงมากเลยแต่ว่าอยากทราบว่ามันนานแค่ไหนคะใช้ไปนานแค่ไหนถึงจะเห็นว่าหน้ากลับมาใสเด้งแบบนี้เลย
เออ เออริ้วลงริ้วรอย
คืออย่างที่บอกว่าวันแรกเราก็เริ่มรู้สึกไปเรื่อยๆแล้วพอเจ็ดวันเราก็จะรู้สึกดีขึ้นแต่พี่เองเนี่ยใช้ประมาณสัก
ค่ะ
สองสาม เดือนคนก็เริ่มทัก
ต่อเนื่องเลยใช่ไหม้คะ
โอ ค่ะ
ต่อเนื่อง
คืออย่างที่เห็นวางอยู่เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดเจ็ดกระปุกใช่ไหมคะแล้ว
เจ็ดกระปุกเราใช้ก่อนเลย
ใช้วันละกระปุกเหรอคะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นเราใช้ในขวดนั้น
อ๋อ
แล้วพี่ก็ใช้ต่อเนื่องเรื่อยมาปัจจุบันเนี้ยเวลาไปไหนมาไหนเพื่อนฝูงก็ได้แต่ชมว่าเราเนี่ยหน้าใสปิ๊งเราอายุน้อยกว่าเขาเราไม่ใช่รุ่นเดียวกับ่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อื ม นี ค่ะขอดูนิดได้ไหมคะ ใช้ยากไหมคะเนี่ยใช้ยังไงคะ
คือทีแรกเนี่ยเขาบอกกระปุกนี้ให้ใช้สองครั้งพี่เห็นแล้วพี่ก็สยอง
เหรอ ทำไมอะ
อ่า
กลัวจะเมื่อยมือเพราะมันเยอะเหลือเกิน
คะ อ๋อเยอะเนาะใน
ค่ะ
แต่ปรากฏพอทาเข้าไปมันซึมเร็ว
กระปุกเนี่ยนะคะ
อ๋
อ๋อ
มันก็เลยไม่เมื่อย
อ
ขอลองหน่อยนะคะแน่
อ่า คือถ้ามันซึมช้าเนี่ยเราก็มีความรู้สึกอุ้ยวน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 เนี่ยกว่า
ปึ๊บ
ค่ะ
จะหมดครึ่งกระปุกต่อเอยต่อครั้งใช่ไหม
โอ้ยเออจริง
อ๋อซึม
เพราะสองครั้ง
ซึมเร็วมาก
เร็วจริงอะ
นี่ไงมันไปละ
จริงๆหายไปเลย
อ๋อซึมเร็วจริงอะ
อ๋อก็คือหนึ่งกระปุกก็คือไม่เหนอะหนะด้วย
Oil Hydro Balance
อ๋อ accent มา
น้ำกับน้ำมันพอเหมาะพอเจาะไ
อืมทา
ค่ะ
ง
ซะเลยนะฮะ
อาจารย์คะคุณผู้ชมดูอยู่ทางบ้านอยากได้ไปสวยบ้างแล้วทำยังไงดีคะ
นี่พอก็ให้พี่มาทีไรก็จะมาลดราคาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว
ค่ะ
เอาสองพันเหลือพันกว่าโทรมาเลยศูนย์
เยอะมาก
สอง แปด หก สอง สองพัน
อ๋อ
อืม
โอ้โหเอาละค่ะ
นะคะ
ร้อยคนแรกเนี่ยเขาให้เลยประมาณพันกว่าๆเท่านั้น
ใคร
โอ้โห
น่ะเขาให้แค่
ค่ะ
นะคะ
ร้อยชุดเท่านั้นนะจะบอกให้
ร้อยชุดเท่านั้นนะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีค่ะ ศูนย์ สอง แปด หก สอง สองพัน ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวกระปุกนี้อุ๋ยต่อเนื่องเลยแล้วกันค่ะ
ะ นี่ของอาจารย์เขา
แฮปแฮปแฮป
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปรับโชคสบาย ๆ กันค่ะ